ฮะ เหลือเชื่อเลย ไม่มีใครมารุมมาตอมฉันเลยสักกับคน
เออผมว่าพวกเขาดูไม่ออกว่ารุ่นพี่เป็นใครมากกว่าครับ
ก็ดีแล้วล่ะเพราะการที่มีคนมาตามเป็นอะไรที่โคตรน่ารำคาญเลย
chapter ที่สามขอตั้งชื่อว่ารุ่นพี่โอตาคุ
งั้นไว้เจอกันที่หอนะ
เออครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนสิครับรุ่นพี่
ฮะ นายมีธุระที่ห้องปีสามเหรอ
ผมเนี่ยไม่มีธุระหรอก แต่รุ่นพี่เนี่ยอธิบายสถานการณ์ตอนนี้ให้คนอื่นฟังด้วยด้วยเหรอ ก็ในฐานะที่ผมเป็นพยานให้ผมไปด้วยกับรุ่นพี่จะได้อธิบายทุกอย่างให้ครูฟัง เออเอาไหมครับ
เออ งั้นก็บอกว่าเปลี่ยนลุคอะเป็นยังไง
เปลี่ยนแม่งทั้งตัวใครจะไปเชื่อล่ะครับ
เอาเถอะนะเดี๋ยวทุกคนก็ไม่สนใจแล้วล่ะ
นี่คนทำตัวไปทองไม่รู้ร้อนได้ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
เอ่อ นายคือเด็กปีสองที่แชร์ห้องร่วมกับยาสุดะคุงรึเปล่า
ฮะ
อ๋อ สุกิมุระเพื่อนร่วมห้องฉันเอง
เอ่อ วันนี้ยาสุดะคุงก็โดดเรียนอีกแล้วเหรอ ยังไม่เห็นเขาเลย
เออ ดูท่าทางเหมือนเขาจะเป็นคนเรียบร้อย นิสัยดีเลย ขืนบอกเรื่องพวกนี้เข้าไปคงไม่เชื่อแน่ๆ เออ คือ
โย่ยาสุดะเอง วันนี้ตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นผู้หญิงไปแล้วอะ
เอ๊ะ
แย่เนาะ
เฮ้เอ๊ะเดี๋ยวเอ๊ะ นี่บ้านคุณเรียกการพูดแบบนี้ว่าอธิบายเหรอครับ
ก็แค่บอกไปตรงๆแค่นั้นเอง
อธิบายแบบรวบรัดยอดขนาดนี้ใครมันจะไปบรรลุเข้าใจล่ะครับ
โอ้ยยุ่งยากชะมัดเลย
ดูสิครับ เพื่อนรุ่นพี่ตะลึงจนแน่นิ่งไปแล้วเนี่ย
น่ะ นี่หรือว่าจะเป็นการตื่นสาวอะ
ฮะ มันคือเห็ดหยังละนั่นน่ะ
สะสุดยอด เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้จริงๆด้วยเหรอเนี่ยฮะ เดี๋ยวสิ ใช่แล้วกลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว แต่มองดูดีๆเธอก็คือยาสุดะคุงจริงๆไม่ผิดแน่ นี่บอกทีสิตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างอะความรู้สึกของการที่ได้เป็นผู้หญิงน่ะ ชุดเหมาะมากๆเลยนะ แล้วก็ใส่ดูน่ารักสุดๆไปเลยอะใส่แล้วดูขึ้นมากๆเลย ใช่แล้วคนเราก็ต้องเกิดมาแล้วอยากกลายเป็นผู้หญิงน่ารักน่ารักแบบนี้ทั้งนั้นแหละ นี่แถมดูสิผมยาวสลวยเหมือนกับพรีเซนเตอร์แชมพูอะคือต้องมีคนเห็นแล้วรู้เลยว่าเป็นคนละคนน่ะ นายนี่โชคดีจริงๆนะ ฉันเองก็อยากตื่นมาแล้วกลายเป็นผู้หญิงน่ารักแบบนี้บ้างๆอ่ะอ้าอิจฉาจังเว้ย
เออเออใจเย็นนะโยม นายทำให้ฮายาสกะช็อกแน่นิ่งไปแล้วอ่ะ
ขอโทษทีพอดีฉันเผลอดีใจออกนอกหน้าแล้วก็พล่ามอะไรไปซะยาวเหมือนกับพวกโอตาคุพวกนี้เลย พอดีฉันชอบเรื่องแนวสลับเพศน่ะ
สลับเพศ ฮะ
เป็นแนวมังงะนิยายอนิเมะแนวแนวหนึ่งน่ะ เนื้อหาก็ง่ายๆตรงตามเนื้อคำเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับการสลับเปลี่ยนเพศกันน่ะ ให้ยกตัวอย่างจู่ๆผู้ชายก็กลายเป็นผู้หญิงแบบงงๆหรือมีแฟนตาซีเข้ามาเอี่ยว ผู้ชายกับผู้หญิงสลับร่างก็เข้าข่ายได้เหมือนกัน นายเคยเห็นผ่านๆตามาบ้างไหมล่ะ
อ่า ครับ คิดว่านะ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเนื้อเรื่องแนวสลับเพศพล็อตแนวตื่นสาวก็คือพล็อตสุด basic ที่ได้รับความนิยมที่สุด ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีวันนี้จริงๆ ที่ฉันจะได้มาเห็นปรากฏการณ์นี้ด้วยตาของตัวเอง
โอ
นายนี่สุดยอดไป้เลยนะยาสุดะคุง
งั้นเหรอ
เดี๋ยวฉันจะอธิบายทุกอย่างให้คนในห้องเข้าใจเอง อย่าห่วงไปเลย
เห็นมา บอกแล้วว่าเดี๋ยวก็โอเค
ถ้า พี ที เอ รู้เรื่องนี้เข้าก็คงจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ โรงเรียนก็อาจจะพบกับปัญหามากมาย ครูอาจารย์ก็เลยตั้งมติว่าจะเก็บเรื่องนี้เงียบไว้ก่อน ครับ หลังจากนั้นพวกเขาไปรายงานเรื่องทั้งหมดให้คุณครูรู้ นี่หัวเรายังปกติดีอยู่ใช่ไหมเนี่ย ทำไมทุกคนทำกับว่าไอ้เรื่องตื่นสาวนี่เป็นเรื่องปกติดามดื่มทั่วๆไปวะ คนที่ชื่อซูกิมุซุกิมุซุกิมุระอะไรนั่นก็ดูจะดีใจสุดๆด้วย เฮ้ยเดี๋ยวไว้พักเที่ยงค่อยไปดูดีกว่า นอนหลับได้แบบไม่แคร์สื่อสุดๆเลยอ่ะ อะฮะ เฮ้ย
นี่มันเลวร้ายสุดๆล้อฉันเล่นต้องล้อฉันเล่นแน่ๆทำไมกันล่ะพระเจ้าเอ๋ย
อ่าบะมันมีเรื่องอะไรที่เลวร้ายขนาดนั้นหรอครับ
รูเมทรุ่นน้องของยาสุดะคุง
เออแบบเป็นอะไรหรือเปล่าครับรุ่นพี่ซุกิมุระ
นี่นายฟังฉันให้ดีๆนะ ยาสุดะคุงนะไม่ได้เรื่องสุดๆเลยอะ ก่อนหน้านี้ฉันถามยาสุดะคุงว่าตอนที่ได้สวมใส่กระโปรงเป็นครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างนะ
เออบอกว่าใส่นุ่งสบายไม่อึดอัดดีใช่ไหมครับ
นายไม่เข้าใจ ยาสุดะคุงไม่ได้ทำตัวเป็นสาวสลับเพศในแบบที่ควรจะเป็นเลยสักนิด เขากำลังสวมเสื้อผ้าของเพศตรงข้ามที่ไม่เคยใส่มาก่อน ความสับสน ความขัดแย้ง ความรู้สึกไม่อยากที่ก่อเกิดขึ้นมา ความรู้สึกอับอายม้วนตัวเขินอายให้กับเรื่องนี้น่ะ มันคือสิ่งที่ทำให้เรื่องของการสลับเพศมันน่าสนใจและน่าค้นหาและก็น่าติดตามไง ความรู้สึกที่ในใจนั้นไม่อยากทำแต่ก็ต้องยอมฝืนใจทำอย่างอายๆตอนที่ใส่กระโปรงครั้งแรก มันคือสิ่งที่ทำให้สาวสลับเพศรู้สึกน่าฟัดและน่ากอดและก็น่ารักสุดๆ ฉันอยากให้เขาพูดประโยคประมาณว่าข้างล่างมันวิววิวไม่อยากนั่งเลยอ่ะหรืออะไรทำนองนั้นต่างหากเล่า
เออ เอาตรงๆ นึกถึงน้ำเสียงเขาที่พูดอะไรอย่างนั้นไม่ออกเลยแฮะ
ใส่สบายไม่อึดอัดบ้าอะไรกันล่ะ นายมันไม่เข้าใจแก่นแท้ของสาวสลับเพศเลยสักนิดอะ เลวร้ายที่สุด
<laughs> โลกใบนี้มันจะบิดเบี้ยวไปเหลือเกินไปแล้ว เอ่อ แถมหลับสนิทเลยแฮะนั่น ถึงเพศสภาพของรุ่นพี่จะเปลี่ยนไป <laughs> แต่ดูเหมือนว่าอะไรหลายๆอย่างก็ไม่ได้เปลี่ยนไปด้วยสินะครับ เฮโยขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพราะช่วงนี้เสียงเรา ก็อย่างว่านั่นแหละ เสียงรบกวนมากมายมหาศาล และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมเริ่มจะหมดแรงช่วงท้ายๆของคลิป ถ้ามีเสียงรบกวนมากเกินไปหรือพูดไม่ชัดหรือไม่ดีจุดไหนก็บอกกันได้นะครับ ผมจะแก้ไข แล้วก็เสียงรถแบบนี้ เออ เอาละครับ see you again นะฮะ เจอกันใหม่